เขาขยายห้วยปราบ มีหมดนะครับนะเราก็ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่ใช่ไหมครับพี่น้องเราแต่ว่าพี่น้องครับสิ่งที่เราขอนั้นผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ได้มากมายอะไรใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับนะ หนึ่งของโลก นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของคนไทยนั้นนะครับจะเป็นฝีมือแรงงานที่ดีงานที่ออกมาจาก นะครับนักลงทุนชอบมาประเทศไทยเพราะว่าอะไร เพราะเอาเงินยัดใต้โต๊ะได้ง่ายมาก อ้อน้ำคุณจาน้ำที่ไหลลงคลอง มันเป็นยังต้องมาทำงานเพราะเรื่องแบบนี้เป็นส่วนใหญ่ นะครับผมจะพูดเนี่ยที่ความจริงนะครับเป็นความจริงที่รุ่นใหม่ นะครับเราต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่สังคมที่ดีนะครับนำไปสู่จุดหมายเป้าหมายที่ดีไม่ให้วันนี้เรามี คนงานเยอะแยะนอกจากคนงานฝีมือชาวไทยแล้วเรายังมีพี่น้องชาวกัมพูชาอีกด้วยมีไหมโรงงานเรา นะครับเพราะเท่าที่ทราบนี่แรงงานข้ามชาตินี่นะครับเอาไปเก็บเอาหนังสือเดินทางมาให้กูทั้งหมด ไปไหนไม่ได้ครับพี่น้องอยู่ในห้อง นะครับบีบบังคับให้ทำงานด้วยค่าแรงที่ต่ำพี่น้องบางคนไม่เคยได้ฟังเพราะอะไร เพราะกลับบ้านกี่ทุ่มแล้ว สามทุ่มเอาไหนใครอยู่ศรีราชายกมือ สร้างแรงที่อยู่ทำบ้านของพี่น้องให้น่าอยู่ นะครับกลับไปเพื่อที่จะเราหรอก นะครับนะ ที่เข้ามานี่บอกตรงๆนะครับว่า ถ้าใครคิดว่าเข้ามาก่อกวนสร้างบอกพี่น้องนะครับนะ นะครับแล้วก็เราได้รับการร้องขอมานะครับจากที่ เดี๋ยวตั้งก่อนนะครับ
เข้าใจอันนี้รู้อยู่ อ่า
นะครับ แล้วก็ งานเช้านะครับ
ทำงานหมายถึงเป็นวันขาดงานแหละ ครับพูดกันตรงๆเลยใช่ไหมเราไม่เข้าทำงานนะพี่นะขาดงานนะ อ่าแต่ทีเนี้ยเขาขอให้เราเข้าไปทำงาน ใช่ไหมวันนี้ให้เป็นวันทำงานทั้งวันได้ป่ะล่ะ
เขาไม่ลงโทษไง
อ่าใช่ไหมแล้วก็ไม่ลงโทษด้วย เรายอมได้ไหมแล้วก็ไปไปเจรจากันในโต๊ะเจรจาแล้วแต่พี่แล้วแต่น้องๆนะ ถ้าน้องๆไม่ก็ ก็แล้วแต่น้องๆไงพี่ก็พี่ก็ไม่มีไม่รู้จะทำไง
งั้นงั้นการเจรจาอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
<laughs> ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ แล้วแต่พวกเรานะ
อันนี้การเจรจาไม่เกิดขึ้นปัญหาใหญ่จะตามมา คือเรื่องของการลงโทษ ตอนนั้นจะแก้ลำบากนะครับตอนนี้ เขาต้องส่งนะครับงั้นเขาเสียหายดังนั้นไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ก็อยากให้น้องกลับทำงานตอนบ่ายๆนะครับบ่ายกินข้าวเสร็จกลับทำงานตามปกตินะครับตอนเช้าผมคุยกับเขาแล้วว่าเขาไม่เอาความผิดในเรื่องของการลงโทษนะครับดังนั้น ตอนบ่ายกลับทำงานค่าจ้างเดินตามปกติของตอนบ่ายนะตอนเช้าไม่เดินนะครับความผิดไม่มีนะครับส่วนการเจรจาเจรจาบนโต๊ะเจรจานะครับ